ฝรั่ง
ฮัลโหลทุกคน ฝนตก ไฟฟ้าบุ้ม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 แล้ว
<laughs>
ฝนยังมาเป็นเสร็จแล้วทำงาน
ฝนตก ฟ้าร้องบึ้ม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 แล้วว่าซั่นว่า
ฝรั่งไม่ตัดเทีย เขาขึ้นอีก
ฝรั่งยังไม่เสร็จทำงานว่าซั่นว่า ฟ้าร้องบึ้มบึ้มแล้วว่าซั่นว่าทุกคน กลับมาจากเอาผักให้หมู่ฝรั่งแล้วก็มาสวนจ้า แต่อากาศบ่ค่อยดีจ้า เสียงฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มบึ้ม คือจั่งฝนสิตกนี่จ้า ฝรั่งก็เลยฟ้าวตัดต้นไม้จ้า
ทุกคน ฝรั่งไม่ได้คุยมากๆ บุ้มบุ้มกลับมาแล้ว น้ำฝนตก ผมตัดเร็วๆ ตัด
ทุกคน ฝรั่งไม่ได้พูดมากๆ ว่าซั่น <laughs> ฝรั่งเอาตัดเร็วๆ ฟ้าร้องบึ้มบึ้มแล้วว่าซั่น
ฟ้าร้องบึ้มบึ้มแล้ว ฝรั่งมีหัดนั่งเยอะ ทุกคน ได้ยินไหมข้างบน บุ้ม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  ไฟฟ้า ไฟฟ้า ฮะ
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง
ไม่ใช่ไฟฟ้า ทุกคนได้ยินไหมข้างบนว่าซั่น ฟ้าฮ้องจ้ะทุกคน คนไทยถอนหญ้าดอกไม้จ้ะ ฝรั่งก็ตัดอันนี้คนเดียวจ้ะ แบ่งกันเฮ็ดจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดจ้ะ เดี๋ยวฝนสิตกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วฝรั่งสิต้องมาปลูกต้นบักส้มอีกจ้ะ ได้บักส้มมาต้นหนึ่งอะจ้ะ หมู่ลาวให้มาจ้ะ หมู่ลาวคนเฮ็ดงานนำกันอีกคนหนึ่งอะจ้ะ เป็นคนอิตาลีจ้ะ นี่จ้ะต้นบักส้มจ้ะ หมู่ลาวให้มาจ้ะต้นบักส้ม หมู่ลาวเป็นคนอิตาลีจ้ะ เขาให้ต้นบักส้มมาปลูกอยู่สวน ก็เลยสิมาปลูกอยู่สวนจ้ะ คนอิตาลีจ้ะ คนที่สั่งส้มกับลาวแต่ก่อนน่ะจ้ะ ลาวก็เลยเอาต้นบักส้มมาให้
เพื่อนให้เขามาจากอิตาลี ส้ม
แม่ย่ามาเก็บสลัดอีกแล้วคน ผักกาด ฮัลโหลมา
ฮัลโหล ลาคานา ลาคานา
<laughs> แม่ย่ามาเก็บผักกาดจ้ะ
แม่มาเก็บผักกาด
ฮัลโหล คุณตัก Λάχανα να μαζέψω, λάχανα.
เนี่ยว่าสวัสดีจ้าทุกคนมาเก็บผักกาดจ้า
สวัสดีครับทุกคนแม่มาเก็บผัก
Λάχανα, λάχανα, πολύ μου, λάχανα. Στον τοίχο.
แม่เก็บหมดอันนี้
Φέρ' το.
นี่เก็บหมดไปข้างบนแล้วก็ทำเองสะอาดที่สวนของเขาทุกคน
Μας πήρε μεσά τώρα.
แ
Μόλις φυντρώθηκε.
ม่พูดทำไมคนไทยปลูกเยอะหนึ่งครั้งไม่ทานกินแต่ทีหลังทิ้ง
แม่ยาว่าก็ปลูกหลายแต่มันกินบ่ทันว่าซั่น มันแก่จ้ะมันออกดอกเบิดแล้ว
Πού είναι η Μαρία μου να φάει;
จ้ะ
Η Μαρία μου δεν είναι εδώ.
โอ้เยอะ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 ขนาดนี้
หลายแม่ยาว่าม่วนเก็บคัก
อะไร
เพิ่นมักกินจ้ะ เพิ่นมักกินแห้งจ้ะเพราะว่าเพิ่นมักกินสลัดอยู่แล้วจ้ะ
เยอะขนาดนี้โอ้โหกระพุด
เพิ่นเอาไป เฮ็ดใส่หมูใส่แพะใส่งัวใส่เนื้ออย่างเพิ่นกินน่ะจ้ะ เพิ่นมักจ้ะ ผักกาดเพิ่นว่าเฮ็ดละแซ่บเพิ่นว่า
Λάχανα, όχι.
ก็เลยให้เพิ่นมาเก็บเลยจ้ะบัดนี้คนไทยก็สิเฮ็ดทำความสะอาดแล้วก็สิปลูกสลัดใหม่จ้ะ
คนไทยทำสะอาดปลูกกันใหม่
เออ
ส่วนแม่เก็บ
Λάχανα, λάχανα.
เพลงเส้นดังอันนี้ได้กิน5 คน ก็ว่าได้กินคนเดียวเบิด
Έλα, πάρ' τα.
ยามวนคัก <laughs> เก็บ
Όχι,
ผักเก็บไปห้องไปฮู้ฮู้สั่น
τι κάνω. Δώσε
<laughs> มันหลายหลาย
καμιά γειτόνισσα. Τη σειρά είναι να τα βάλω στο κουμπό.
แม่พูด เขาไปข้างบนในสวนของเขานั่งทำสะอาดอีก
Όχι.
ใครจะเป็นสวยเขาเก็บ
Τα.
อะไรจะมาเอาเขาทิ้ง
แม่ย่าว่าเดี๋ยวถอนไปถอนไปเสียเอาไปนั่งเฮ็ดทำความสะอาดที่สวนเพิ่นว่าสั่นจ้ะ
Πολύ
เพิ่นว่าตุลีมากอดเพิ่นว่า
อย่าเที่ยวอ่ะ
Ω, καλά.
หลายหลาย
แต่เทล
Όχι, τι να τα κάνω.
ปั๊บอะไรนี่ เขารู้ทำอะไรกับมันเป็นเยอะ
แม่ย่าว่าหลายคักหลายแนวสั่นว่า เพิ่นเฮ็ดกินกับพ่อปู่ซุมื้อซุมื้อแล้วจ้ะผักกาดอันนี้เพิ่นมักจ้ะ คะน้าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บจ้ะ เก็บคะน้าไป
Όλη η Ελλάδα θα φάει. Κάνε συγκρίχυλα λάχανα.
เยอะขนาดนี้ก็พูด ประเภทของเขาแต่กินมืด แต่กินหลายหลายคนกับเพลง เขาจ้าจ้า
Μόνη φαμίλια.
บายบายทุกคน
Bye bye. Bye bye. Thailand.
ยาคาระยาโซ
โอเคบ๊ายบายทุกคน
ไปแล้วสองแม่ลูกได้พัก
<laughs> ไปแล้ว
ฮัลโหล
ไปแล้วสองแม่ลูกได้พักได้กินไปแล้วว่าซั่น <laughs> นี่จ้าอัน FC ถามว่า ใส่ปุ๋ยตัวไหนปลูกผัก คนไทยใส่ปุ๋ยตัวนี้ปลูกผักนะจ้ะเด้อ เบี้ยวจ้ะเบี้ยว Blumenerde นะจ้ะเด้อ เบี้ยว Blumenerde จ้ะ คนไทยซื้อทุกปีจ้ะ ซื้อทุกปีปีละ20กระสอบจ้ะ มันจะเป็นปุ๋ยดำจ้ะ นี่จ้ะมันเป็นปุ๋ยดำจ้ะ ปลูกผักดีปลูกผักงามจ้ะ ปุ๋ยเบียวนะจ้ะเด้อปุ๋ยออร์แกนิกอะจ้ะ นี่จ้ะคนไทยเอามาใส่ดอกกุหลาบน้ำจ้ะ ดอกกุหลาบก็ออกดอกแตกงามงามจ้ะว่าใส่ปุ๋ยตัวนี้ล่ะจ้ะ ปุ๋ยตัวนี้บ่แพงนะจ้ะ ถุงหนึงกะ1 ยูโร 99 เซนต์จ้ะ ก็สิประมาณ 60-70 บาทไทยเฮาล่ะจ้ะ นี่จ้ะคนไทยเสียมาใส่ ปลูกสลัดจ้ะ ก็จะปลูกต้นบักสมนะจ้ะ
คนไทย ดินเป็นแข็ง
ดินแข็งอยู่แล้วล่ะ
มีไหมฝนตกแน่นอน
ดินมันแข็งแห้งจ้ะ ดินแห้งฮะแห้งด้วยแข็งด้วยนะ
แข็งโอ้โหใช้เวลานี่ทำ
บ่มีบักจอบจ้ะ มีแต่พั่วบ่มีบักจอบขุดดิน ใส่พั่วขุดเอาจ้ะใส่พั่วขุดตลอดเลยจ้ะ เดี๋ยวเมื่อบ้านเมืองไทยก่อนจ้ะสิเอาพั่วมาอยู่เอ้ยไอ้บ่แม่นว่าผิด <laughs> สิเอาจอบมาอยู่จ้ะ ไว้ถ้าขุดดินจอบน้อยจอบใหญ่
มาเสียมก่อน
มาเสียมก่อนนะสัน <laughs> กำลังไปเอาเสียมอยู่ทุกคน
ทุกคน เสียมหน่อย
<laughs> ทุกคนเสียมหน่อยว่าซั่นวะ
เฮียอยู่กับผมเฮีย10 ปีกว่าจะเป็นเสีย
เสียมหน่อย
แข็งแรงขนาดนี้
เสียมหน่อยมาจากบ้านเฮาแหละจ้ะ15 16 ปีละเสียมอันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า เอามาแต่ขุดดิน เดี๋ยวมันได้ไปบ้านสิเอาจอบเอาทั้งจอบหน่อยทั้งจอบใหญ่มาเจ้าจะได้ขุดง่ายๆ เสียมหน่อยมันตะขวยมันก็จีดีเนาะ ฝรั่ง
ยัง อ่านคอมเมนต์ตาหัวเราะฮะ
เนี่ย คนไทยอ่านคอมเมนต์อยู่คนไทยหัวเราะ
Ja คนไทย
คนไทยหัวเราะที่คนไทยตด
เอ้มาหัวเราะคนไทยฮะ อู้เป็นยากทำดินเฮีย ได้แล้วเฮีย
โอ้ยฝรั่งเลย
เฮียไอ้นะทุกคน มีหินข้างในไอ้นาทำไมมาดำมาได้ทำ เออ
อะไร
หัวเราะฮะ
อ๋อ
มาเราเรื่องกรรมฮะ
นึก ว่าไม่ได้เปิดวิดีโอ
คนไทย
นึกว่าไม่ได้เปิดวิดีโอก็เลยหัวเราะ เสียงดังเลยโอ้ยอายคนจัง <laughs> คนไทยนั่งอ่านคอมเมนต์หัวเราะอยู่ผู้เดียวฝรั่งเปิดวิดีโอไม่รู้เรื่องเลย ฝรั่งเปิดวิดีโอไอ้ขุดหลุม นี่จ้ะ คนที่ปลูกต้นหมากส้มเพิ่นนะจ้ะ อ่านคอมเมนต์จ้ะ คอมเมนต์ที่คนไทยตดนั่นแหละจ้ะ <laughs> น้องฝรั่ง
เฮียทุกคนเนี่ยมีหิน
มีหินเนาะมันก็เลยขุดยาก
ไอ้นาทำไมไม่ได้ทำรู
มีหน้าทำไมไม่ได้ทำรูมีหน้าทำไมไม่ได้ขุดใช่ไหม
เนี่ย
หินหลาย
เหนื่อยขนาดนี้ เย็นเป็นแข็งทุกคน
เหนื่อยขนาดนี้ดินเป็นแข็งทุกคนว่าสัน
ไม่ฝนตกหนึ่งอาทิตย์ ดินเป็นแห้ง
ดินเป็นแห้งเนาะ
Ja.
ดินแห้งแล้วก็ดินแข็ง
ลงมาแล้ว
โอ้ลมมา
สบายสบาย
โอ้ลมมาเย็นสบาย <laughs> ลมมาหรือฝนจะตก
เรามาครับฝนตกมา
ลมมากับฝนตกไหมเนี่ยดูฟ้าหนูท้องฟ้าทุกคนมืดมืดมาล่ะ สงสัยฝนจะตกจ้ะ จะฟ้าปูบกสมให้แล้ว ได้เป็นรับพ่อกับแม่ แล้วพ่อปูกับแม่ยามเมื่อบ้านนะ
เนี่ย
เดี๋ยวฝนตกแห้ง ปลูกสมแล้วซะก่อนจ้ะ
<laughs> ทุกคน ฝรั่งมาไปแล้ว
หัวเราะ
ให้คนไทยขุด แต่คนไทยเป็นเหนื่อยแล้ว แรกขนาดนี้เหนื่อยคนไทย
เหนื่อยสิ
ดินเป็นแข็งฮะ
ดินแข็งมาก
แล้วคนไทยที่นู้นมืดๆแล้วสามารถไทยถึงที่บ้าน มืดขนาดนี้ ทุกคนคนไทยปลูกแล้วส้ม น้ำมาแล้วคนไทย คนไทย
เอาออกมาเรเกนเรเกน
เรเกนเรเกน คนใส่ปุ๋ยข้างในด้วย ใส่น้ำก่อน เก่งขนาดนี้คนไทย ได้ผักสวยๆ เสร็จแล้วทุกคน ได้ปลูกแล้ว ทุกคน คนไทยซื้อสลัดที่ตลาดนัด มาปลูกอยู่นี่ที่สวน คนไทยทำกะละเม็ดวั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 ด <laughs> คนไทย
ได้ปลูกสลัดจ้ะ ปลูกไอ
ไอซ์แบกสลัด
ปลูกไอแบกสลัดจ้ะ
สวยขนาดนี้คนไทยฮะ
อันนี้ไม่เห็นกิน
ปลูกแล้ว คนไทยปลูกสวย บ่วัดกะละเม็ดด้วย <laughs> ให้ก็เป็นตรง
ไม่เอาตลับเมตรทำอะไรวะวัด
เนี่ยวัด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  คนไทยซื้อ10 ต้นทุกคน
ซื้อสลัดมาตลาดนัด10 ต้นทุกคน
เสร็จแล้วทุกคน ปลูกแล้ว
ยังไม่เสร็จฝรั่ง
โอ้คนไทยทำไมคนเสร็จแล้ว
นี่ไงหนึ่งต้น
อาฮะไม่เห็นหนึ่งต้น
โอ้โหตาบอด ฝรั่ง
ฝรั่งไม่เห็นหนึ่งต้นทุกคน เสร็จแล้วให้น้ำอยู่นี้ตันพอดี